สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ
อะไรอะช่องนี้มีไอเดนด้วยเหรออ้าวแล้วจะดูหรือไม่ดูล่ะจ้าฮัลโหล
เกอิชาในสกินปลาทองทิพย์โกเมียว
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดอย่ามาเก่งกับกูอีปลาทอง
ยามสายลมโชยโบกโอยพัดจากหัวใจไม่ไหว
สี
อุ้ยยังไงเหรอคะพี่เจ หนูเอาน้ำมะนาวหน่อยไหมชัดตัวมาติดกูนะแซะ คือแบบเป็นการกลับมาเล่นที่มีปัญหามากเลยค่ะทุกคนคือเมื่อวันก่อนน่ะคิวยังสามารถเข้ามาอัดคลิปกับพวกรันพวกอเลนได้อยู่เว้ยแต่วันนี้เนี่ยคิวจะมาอัดฉากเปิดของเกอิชาเพิ่มเติมเอามาใช้ในคลิปเว้ยแต่ login เข้าเกมผ่าน PC ไม่ได้เลยพยายามทุกอย่างทั้งสแกนทั้งกรอกรหัสคือเข้าผ่าน PC ไม่ได้เลยที่เห็นที่อัดอยู่เนี่ยก็คืออัดผ่านมือถือนะคะทุกคนแต่ว่าโชคดีที่gameplay เกอิชาอันนั้นอัดในคอมซึ่งอันนั้นคิวอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่คิวก็อยากมาแก้ตัวแบบหาช็อตที่มันสวยกว่านี้ซึ่งมันเข้าเกมไม่ได้แล้วอะแกช่วยด้วยใครแก้ได้ก็บอกคิวด้วยนะเกมกากทุกคนเกมโคตรกากเลย สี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 หาห้องเจอแล้วสีแล้วมาเจอกับ map อะไรเนี่ยโรงพยาบาลพระหฤทัยโอ้โห คือวันนี้เนี่ยอัปเดต patch เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดเข้ามาเล่นเลยนะคือไม่ได้ on มา30กว่าวันนะแกคิดเอาแล้วเกมแรกที่กดเข้ามาเล่นกดเล่นหันสภาพเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนจะว่าไปเข้าเกมมาเนี่ยคิวปรับตุ่มหรือยังวะชิบหายละเริ่มไม่แน่ใจโอ้โหแล้วมันหยิบนักเต้นหญิงมาคิวปรับตุ่มพังกล่องเพลงไปหรือยังวะแก เละแน่ตานี้เละเป็นแน่สีกู เอาละโหลดเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ map โรงพยาบาลมหฤทัยบ้านสีเองค่ะเดี๋ยวสีขอเดินหาเซอร์ก่อนละกันนะคะตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรงนี้มีเซอร์หรือเปล่าเอ่ยฮัลโหล มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า survivor อยู่แถวนี้หรือเปล่าคะฮัลโหลอุ้ยหูขึ้นด้วยแฮะอุตะนั่นนี่โคเรนั่นมันรอยเท้านี่หว่าไหนใครเอ่ยใครมาวิ่งอยู่แถวนี้หนูเผยตัวตนออกมาเดี๋ยวนี้นะจ๊ะเผยตัวตนนั่นไงเป็นรันจวนอ๋อ ตายแล้วเพิ่งไปเสริมจมูกมาซิลิโคนเบี้ยวหรือเปล่านี่หีพังทิ้งไปก่อนเลยฝากไปก่อนเถอะนางรันจวนจะเอาหล่อนคืนอยากสะสมเป็นแน่แท้จังไงจังไงพุ่งได้ตรงนี้พุ่งได้อ้าวไม่กดน้ำหอมด้วยโดนแน่เมื่อกี้มาพับไม้ใส่ใครจะหนีไปไหนสีเห็นสีจ้วงนะคะเห็นพัดในมือสีไหมคะจ้วงไส้ไหลนะคะเฮ้ยจะวิ่งฉีกไปไหนกลับมาที่เดี๋ยวนี้นะนางรันจวนหล่อนนะหนีฉันไม่พ้นหรอกนะกดน้ำหอมแล้วทำไมปรากฏอะไรตอนนี้ก่อนฮัลโหลโถ่เอ้ยไม่น่าพลาดเลย <laughs> หล่อนพลาดตั้งแต่กูน้ำหอมไม่ทันช็อตแรกแล้วเอาล่ะไปนั่งเก้าอี้ไกลๆตรงนู้นดีกว่านะรันจวนนะให้เธอคนเดียวว่าแบ่งใครเก้าอี้ตรงนั้นโลไม่อยากนั่งไม่ต้องมาพาไปนั่งถามจริงอีเก๋เอาชุดรันจวนมาใส่ปะเนี่ยเสียงเหมือนกันเลยอ่ะนั่งตรงนี้ไปนะคะ เอาละค่ะแล้วจังหวะนี้นะคะวันเต้นออเดอร์ไปฉายที่นักเต้นหญิงของเราแต่ว่าเกชาแวะมาพังแผ่นไม้ตรงนี้ออกไปแล้วนะคะแล้วก็แวะส่องว่าเอ๊ะตรงไหนมีคนปั่นบ้างนะ <laughs> อันนี้ก็ดูแข็งเยอะเกินไปนะเหรอ เอ๊ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยน่ะเอ๊เขาคงไม่ได้ขายเพื่อนกันหรอกใช่ไหมแต่ก็ถือว่าล้มไวอยู่นะสำหรับต้นเกมน่ะหรือน่าจะขายเพื่อนกันวะฮัลโหลเอ้ยมีคนมาแล้วทางไหนนะเธอมาจากทางไหนทางนี้หรือเปล่าเอ๊หรือว่าจะเป็นทางนี้กันนะซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายไม่รู้แหละขอร่อนก่อนละกันอยู่ไหนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะหรือจะเป็นทางนั้นเอ๊ะหรือทางนี้เอ๊ะหรือว่าจะเป็นทางไหนวะหาไม่เจอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นนะเว้ยไม่ใช่ไม่เห็นเห็นนะเว้ยแหมคิดว่าเนียนมากมันตรงนั้นน่ะไม่เห็นเลยจริงๆเอาตกลงมาตรงนี้ได้ไง <laughs> อุตส่าห์รีบกดแล้วนะตกเฉยเลยจังไงจังไงจะรีบช่วยเพื่อนเปล่าช่วยไหมช่วยไม่ช่วยช่วยไม่ไอ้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 ตาเอไอ้ตาเอเอาช่วยทัน คิวนึกว่าจะตายแล้วอะโถเอ้ยไม่น่าใจร้อนเลยเมื่อกี้ อะโชเดอาคิดว่าจะบินไปจริงๆเหรอฉันไม่บินหรอกฉันปาหลอกเฉยๆเอาอุ๊ยนั่นลูก้าลูก้ามาทำอะไรคะจะมาช็อตให้เพื่อนเหรอคิดว่าสีจะยอมไม่ช็อตง่ายๆจริงๆเหรอฮะบ้าเปล่าเนี่ยอะ <laughs> บิงติดไอ้บ้าเอ้ยแล้วพี่ลูก้าเนี่ยก็ยังจะดึงดันอีกนะอยากช็อตสีขนาดนั้นเลยเหรอก็เอาเทอร์เลอร์ไปแดก แหมกำลังคิดอยู่เชียวว่าจะเก็บลิงไว้ทำอะไรดีขอบคุณมากเลยนะคะพี่ลูก้าที่ทำให้สีมีทางเลือก <laughs> เอาละรันจวนรอบนี้ก็ตุยแล้วสินะสมน้ำหน้ากับคฤหาสน์ไปเนี่ยก็อย่าลืมส่งค่าชดเชยการแก้จมูกฉันมาให้ด้วยนะจ๊ะทำจมูกฉันเบี้ยวไป2 มิลนะหล่อนต้องชดใช้นี่แน่ก็หล่อนเดินเข้าไม้มาเองนี่ฉันผิดตรงไหน เอาล่ะแล้วต่อไปก็พี่ลูก้าอุตส่าห์มาเสิร์ฟถึงที่ขนาดนี้เดี๋ยวหาเก้าอี้ดีๆให้นะคะอ่ะตรงนี้ไม่เอาเอาตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นไกลแม้นะคะมาช่วยก็ยากจะหนีก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นก็จับวางตรงนี้ไปเลยแล้วการนุ่มๆ1 EA แล้วก็ตรงนี้นี่คือเชื่อมเครื่องไว้ใช่ไหมเชื่อมเครื่องตัวไอเลยเหรอ <laughs> คิวเซ็ตปุ่มโคตรบ้าบอเลยอะไรวะเนี่ย เอาล่ะพังเชื่อมเครื่องแล้วก็เดี๋ยววางผีเสื้อไว้ตรงหน้าเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะแล้วดูซิมีใครมาช่วยอีกไหมเอ่ยตาเอ๋เอานั่นไงแดนเซอร์จะมาช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะไม่ช่วยอะ เอาแล้วคิวเล็กผีเสื้อข้างหน้าทำไมไปโดนผีเสื้อหน้าเก้าอี้ เจ็บกูจะเจ็บเฮ้ยพี่ลูก้าจะหนีไปไหนคิดว่าอ้าว โดนช็อตหอยเฉยเลยคิดว่าจะหนีจากสีได้จริงๆเหรอ จังอะจังอะงั้นก็พังแผ่นไม้ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนี่นี่ อ้าวเราวิ่งเข้ามาไม้แบบนี้พับไปเลยไหมโอเคพับไปเลยจะฉีกไปได้ตรงนั้นเหรอคิดว่าฉีกนี้ไปพ้นจริงๆเหรอคะนี่แน่ อ้าวแล้วตรงนั้นนักเต้นจินโนนี่คือยังอยู่แถวนั้นอีกเหรองั้นก็จับลูก้าไปนั่งก่อนแล้วกันแต่ว่าเขาเจ็บอะเขาเข้ามาช่วยก็ยากแล้วตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เอาไปวางตรงนี้กันเลยแต่จะว่าไปไม่เห็นแดนเซอร์เขาแบบว่าเปิดกล่องเปิดอะไรเลยนะแกคือเขาพกกล่องมาจริงไหมเนี่ยตานี้เนี่ยเอาละเพลงหอยล่องนภาไว้หาผู้ชายไหนดูซิเอ๊แถวนี้เหมือนจะไม่เห็นแฮะทำไมวิ่งไวจังเลยอะวิ่งไปไหนแล้ววะ เอ๊ ยังไงเนี่ยแล้วคนอื่นไม่มันก็เจ็บกันหมดนะแกอ่ะเดี๋ยวนะโอ้ยคิวไอ้ตาถั่วมองไม่เห็นได้ยังไงก่อน <laughs> เอาล่ะที่เหลือก็รอให้ลูก้าไหลตุยแล้วก็ให้นักเต้นลุกเองนะคะเก็บสีแน่นอน แต่ไอ้คนที่เหลือเนี่ยมันคือนักสำรวจนี่สิจะเจอมันไหมเนี่ยแกคิวยิ่งเป็น hunter ที่ตาถั่วอยู่ประเด็นอ้าวแจ้งเตือนตรงนั้นถ้าอย่างนั้นก็อ่ะเปลี่ยนเป็นลูกตาไว้ก่อนโป๊ะเอาไว้เดี๋ยวฉันกลับมานะ จะไปไหนนะคะรอสีด้วยนะคะพี่นักสำรวจเอ๊ะเมื่อกี้มันแถวนี้หรือเปล่าหูไม่ขึ้นน่ะน่าจะไกลกว่านี้อยู่นะอ่ะวางเอาไว้ก่อนละกันลูกตาแถวนี้เอ๊ะ นักเต้นคิดว่ากลัวมันลุกเองอ่ะขออยู่ห่างๆอย่าห่วงไว้ก่อนละกันนะงั้นก็อ่ะลูกตาวางได้ก็วางเนาะ ขอไปส่องนางจากชั้น2ก่อนเดี๋ยวถ้านางลุกเองเมื่อไหร่จะลงไปหาเลยจังไงจะลุกเองอ่ะเปล่า ยังอีกเหรอหรือว่ามันเห็นเราวะ <laughs> แกเราโป๊ะหรือเปล่าวะแอบมองเขาอยู่อะอะไรนะโป๊ะเหรอบ้าคิดไปเองถ้าสีโป๊ะนะสีให้ตบเลย
1 hour later.
เฮ้ยแกหาไม่เจอเลยนางเนียนมากเพราะฉะนั้นจับนักเต้นไปวางเก้าอี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะมาเลยอ่ะเอ้า ไอ้เดี๋ยวมันหลุดเกมตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยก็ว่าอยู่ทำไมไม่รู้เองสักทีไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไอ้เราก็พะวงตั้งนานพะวงเก่งไปเพื่อตรงนี้มีหลุมไหมเนี่ยโอเคไม่มีนักสำรวจเขาอยู่อีกฟากหนึ่งเจอแน่โดนสีฟ้าได้เป็นนักสำรวจก่อนหน้านี้เนี่ยหายไปไหนมาสีหาไม่เจอเลยอยู่กันคนละมิติหรือเปล่า แต่รอบนี้เนี่ยอีกาแจ้งเหตุนะคะเจอแน่นอน 100% จังค่ะ โอ้โหอีกาโคตรโป๊ะซ่อนยังไงก็เห็นแน่นอนพี่นักสำรวจพูดจริงยอมเหอะมองไม่เห็นเลยมั้งเนี่ย น่าสงสารจริงๆนักเต้นที่ควรจะลุกเองได้มันดันหลุดออกไปหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รีบกลับบ้านกลับคฤหาสน์ไปหาเพื่อนๆเถอะนะคะพี่ค่ะเอาล่ะนั่งลงไปเลย เอาล่ะส่วนสีก็ขอตัวกลับไปดูแลปลาทองในโหลที่บ้านก่อนละกันนะคะลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย อ้าวภาพยังไม่ตัดอีกเหรออ๋อโอเคตัดสักทีว้ายสีนี่หน้าคุณหรือหน้าผีเนี่ยฮะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย คือเสียดายอะคิวไม่สามารถเข้าไปอัดหาช็อตที่มันดีกว่านี้เพิ่มเติมได้แล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่สามารถ login ผ่าน PC ได้เลย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอไปหาวิธีแก้ก่อนแล้วกันนะคะ จะได้อัดอะไรเพิ่มเติมมาลงได้นะ งั้นวันนี้เนี่ยคิวขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ